ผมไม่รู้ว่าเกมเนื้อเรื่องที่ดีของแต่ละคนมันจะต้องเป็นยังไง บางคนมันจะต้องดี ต้องสนุก ต้องเข้มข้น น่าติดตาม หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับผมถ้าเกิดเกมนั้นมันมีฉากเศร้านะ ผมจะชอบเป็นพิเศษเลย และยิ่งถ้าเกิดมันทำให้เศร้าจนน้ำตาผมเล็ดได้เนี่ย อันเนี้ยผมบอกได้เลยครับว่านั่นคือ the best ดังนั้นในวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังอีกครั้งกันละกัน ว่าเกมแบบไหนหรือว่าฉากแบบไหนบ้างที่มันจะทำให้ผมเสียน้ำตาได้ ซึ่งผมจะขอยกมาให้ฟังประมาณ 5 เกม จริงๆแล้วก็คือมีมากกว่านี้นั่นแหละ แต่กับบางเกมมันแค่เศร้าอ่ะไม่ถึงกับน้ำตาเล็ด ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่า 5 เกมที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันมีการเปิดเผยเนื้อหาเกมโดยเฉพาะกับตอนจบ เพราะถ้าเกิดไม่พูดถึงเลย มันก็คงจะเล่าให้ฟังไม่ได้ว่ามันเศร้ายังไง อันเนี้ยคือเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าก่อนที่จะมารับชมก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง และก็เช่นเคยวิดีโอตัวนี้ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU 2 Shop ตอนนี้ทางร้านมีโปรดีๆมานำเสนอเพียบเลย โดยที่ไม่ต้องรอวันพิเศษ แถมถ้าเกิดสั่งคอมจากทางร้านในวันนี้ก็คือจะมีคอมส่งให้เลยทันที โดยที่ไม่ต้องรอประกอบ เพราะว่าทางร้านประกอบเตรียมไว้ให้แล้ว หากสนใจก็อย่าลืมไปติดตามเพจทางร้านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยครับเอาละก็ขายของยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่า 5 เกมที่ทำให้ผมเสียน้ำตา มันจะมีเกมอะไรกันบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เกมที่ 1 Red Dead Redemption จริงๆ แล้วสำหรับเนื้อเรื่องใน Red Dead เนี่ยผมชอบภาค 2 มากกว่า ตรงที่มันมีอะไรน่าสนใจเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดเอาแค่ฉากเศร้าจนเหมือนมีมะนาวมาจุกอก อันเนี้ยผมคิดว่าภาค 1 เขาทำได้ดีกว่านิดหนึ่งสำหรับความเศร้าในภาคเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าเราจะสู้ไปเพื่ออะไรกัน เพราะตลอดการเล่าเรื่องเราจะได้เห็นเลยว่าจอห์นจะต้องสู้มากแค่ไหน เขาจะต้องสู้เพื่ออิสรภาพของตนเองและครอบครัว แม้ว่าสิ่งที่สู้เนี่ยมันคือคนที่เคยสาบานกันเอาไว้ว่าเขาจะเป็นพี่น้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกันก็ตาม แต่เพื่อกับครอบครัวที่เขารักจะใครหน้าไหนเขาก็ต้องสู้แต่ว่าตอนจบทำไมเขาต้องทำกับจอห์นแบบนี้ ถึงแม้ว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาเล่นเนี่ย ผมก็รู้อยู่แล้วนะว่าบทสรุปของจอห์นเขาจะต้องเจอกับอะไร มันก็เหมือนกับ feel หนังชีวิตทั่วไปอะต่อให้ตัวละครนั้นมันจะเป็นคนดีในสายตาเราแค่ไหน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตอยู่ดี เพียงแต่ในตอนที่ผมได้เห็นฉากนี้กับตัว ผมดันรู้สึกรับไม่ได้ซะงั้น คือนี่จอห์นต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกับอะไรมากมาย เพื่อมาเจอกับอะไรแบบนี้จริงๆเหรอทั้งๆที่ในตอนใกล้จบอะชีวิตของเขากำลังได้มาเจอความสุขที่แท้จริงแล้วแท้ๆฉากสุดท้ายที่เราจะได้เล่นเป็นลูกของจอห์นแล้วจะต้องไปล้างแค้น อันนั้นผมบอกเลยว่าผมไม่ลังเลใจที่จะเหนี่ยวไกเลย เหมือนกับว่าความแค้นและความอัดอั้นที่มันสั่งสมมันได้ระเบิดออกมาอะไรแบบนั้นเลย เสียดายที่ภาคแรกเนี่ยมันไม่มีขายใน PC หรือ PlayStation เนี่ยสิ ถ้าเกิดอยากเล่นคุณจะต้องเล่นใน Xbox เท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดใครมีผมก็แนะนำว่าให้ไปลองหามาเล่นกันดู เกมเขาทำได้ดีมากจริงๆนะ เกมที่ 2 The Walking Dead สำหรับ The Walking Dead เนี่ยจะต้องเป็นภาคแรกเท่านั้น ถ้าเกิดเป็นภาค 2 หรือว่าภาค 3 อันเนี้ยผมว่าผมยังไม่อิน ถ้าเกิดถามว่าภาค 1ทำไมมันถึงทำให้ผมอิน อันนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าเขาทำให้เราอินและก็ผูกพันกับตัวละคร แล้วก็ดันเอามาฆ่าทิ้งอ่ะเนี่ยแหละสั้นๆเลยแล้วรู้กันใช่ไหมว่าตัวละครลีเนี่ยการที่เขาจะได้เป็นคนดีหรือว่าคนเลวแค่ไหน มันก็ขึ้นอยู่กับเราอะว่าเราจะเลือกทางไหนให้เขา ผมเลยรู้สึกว่าการเล่นอะไรแบบนี้มันคือการ roleplay เหมือนกับว่าตัวละครที่เราเล่นมันไม่ได้วิ่งไปตามโลกของเกม แต่มันจะเป็นการที่เราจะได้เข้าไปอินกับสถานการณ์นั้นๆ และไหนจะเรื่องความผูกพันที่เหมือนจะเป็นพ่อลูกของลีกับเคลเมนไทน์นี่อีก บอกตามตรงเลยว่าเจ็บจี๊ดเลยที่ตอนจบมันต้องเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดถามว่าผมเกลียดฉากจบอันนี้ไหม อันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ ถึงฉากจบมันจะน่าเศร้า แต่มันก็ทำให้ตัวละครเคลเมนไทน์นั้นแข็งแกร่งและก็เติบโตขึ้น ถือว่าเป็นการเสียสละที่ทำให้ตัวละครตัวหนึ่งเติบโตได้อย่างยอดเยี่ยม น่าเสียดายที่เกมเนี้ยผมไม่ได้เล่นด้วยตัวเอง คือผมก็ดูเขามาเหมือนหลายๆคนนั่นแหละ เพราะว่าตอนที่รู้จักเกมเนี้ยภาษาผมยังไม่แข็ง แต่ว่าผมมาเคยซื้อเกมนี้ ซื้อทั้งในมือถือแล้วก็ใน PlayStation เลย เพียงแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่เคยเปิดเล่นเลย ก็ต้องยอมรับว่าเนื้อเรื่องมันน่าสนใจ แต่ในด้าน gameplay เนี่ยมันยังไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เป็นอีกเรื่องที่พิสูจน์เลยว่าต่อให้เนื้อเรื่องมันจะดีแค่ไหน แต่ถ้าเกิด gameplay มันดึงคนเล่นให้มาเล่นไม่ได้ ยังไงมันก็ขายยาก เกมที่ 3 Silent Hill 2 สำหรับเกมเนี้ยอันเนี้ยผมรู้ได้ด้วยตัวเองเลยว่ามันคือเกมที่เศร้า โดยที่ผมยังไม่ทันได้รู้เรื่องราวเลยด้วยซ้ำ เรื่องราวมันจะเริ่มต้นด้วยการที่เจมส์เดินทางมายัง Silent Hill เพื่อที่จะมาตามนัดหมายของจดหมายที่ภรรยาของเขาได้ทิ้งเอาไว้ให้ โดยที่เขาก็รู้อยู่แก่ใจแล้วว่าภรรยาของเขานั้นไม่ได้อยู่บนโลกนี้อีกแล้ว คือถ้าเกิดไม่ได้มองในเรื่องไสยศาสตร์หรือว่าเรื่องลี้ลับ ถ้าเกิดเป็นปกติคนเขาก็ต้องรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเนี่ยมันคือเรื่องเพ้อเจ้อมันคือเรื่องแกล้งกันทั้งนั้น แต่กับเจมส์เขาไม่ได้คิดแบบนั้น คือเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ยังมาเพราะว่าลึกๆแล้วเขาก็ยังทำใจในเรื่องการจากไปไม่ได้อยู่ดีเนี่ยแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Silent Hill นั้นดูเศร้าแทนที่จะน่ากลัว ผมรู้สึกเลยว่าบรรยากาศอันหดหู่หมองๆในเกมเนี้ยมันทำให้เวลาที่เราเจอกับอุปสรรคอะไร เราจะแทบไม่รู้สึกกลัวเลย และยิ่งพอได้เจอกับเรื่องราวที่มันจะค่อยๆเฉลยปมไปทีละนิด มันก็จะยิ่งทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดมากขึ้น ยิ่งในตอนท้ายที่มันเฉลยว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวของเจมส์เองนั่นแหละที่เป็นคนสังหารภรรยาของตัวเอง อันนั้นอ่ะคือผมจุกอกเลย มันเลยเหมือนเป็นการจะบอกว่าเจมส์อะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าการที่เจมมายัง Silent Hill แห่งเนี้ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเจมเขาแค่รับความจริงที่เกิดขึ้นไม่ได้เท่านั้น คือมันน่าเศร้านะสำหรับเรื่องราวแบบเนี้ยเรื่องราวอดีตที่เป็นแผลทางใจที่ไม่มีวันหาย จนทำให้เจมต้องมาเจอกับโลกอันโหดร้ายแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเนื้อเรื่องในภาคเนี้ยคือดีมาก ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองสัมผัสแต่ว่าขี้เกียจไปขุดเกมเก่าๆมาเล่นก็รอหน่อยกันละกัน เกมกำลังจะวางขายภาครีเมคแล้วเร็วๆนี้ ก็หวังว่ามันคงจะทำให้ผมเศร้าได้เหมือนเดิม เกมที่ 4 The Evil Within 2 สำหรับ The Evil Within 2 เนี่ยก็คงจะเป็นอีกเกมที่ผมต้องบอกว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากสำหรับในเรื่อง gameplay เนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้เห็นแล้วว่ามันเทพแค่ไหน มันสามารถทำให้ Survival Horror ที่ยุคนั้นจางหายไปกลับมาได้อย่างสวยงาม และก็เป็นแบบอย่างที่ดีเลยว่า Survival Horror ในยุคนี้มันจะต้องเป็นยังไง ซึ่งก็แน่นอนว่าในส่วนนั้นมันก็รวมไปถึงในด้านเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องในภาคนี้มันจะทำให้เราอยู่กับความผิดภายในใจของเซบาสเตียนแบบเต็มๆเรื่องราวมันจะเริ่มต้นที่ว่าเฮียเซบาสเตียนเนี่ยเขาได้เคยเสียลูกสาวในเหตุการณ์บ้านไฟไหม้เมื่อนานมาแล้วซึ่งตัวเซบาสเตียนก็ได้เชื่อว่านี่คืออุบัติเหตุและก็ยอมรับในการจากไป มีเพียงแค่มอยราภรรยาของเซบาสเตียนเพียงคนเดียวเท่านั้นที่คิดว่าเนี่ยมันคือการจัดฉากมันไม่ใช่ความจริง ถ้าเกิดผมเป็นเซบาสเตียนในตอนนั้น ผมก็คงคิดอะว่าเธอคนนี้ก็แค่รับความจริงไม่ได้เฉยๆ แต่เรื่องทั้งหมดมันดันกลายเป็นว่าทั้งหมดนั้นมอยราเธอดันคิดถูก มันก็เลยเป็นปมในใจของเซบาสเตียนไปเลย ว่าการที่เขาต้องเสียครอบครัวอันสำคัญไปนั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่เคยเชื่อใจในตัวของภรรยา มันก็เลยทำให้เซบาสเตียนนั้นต้องยอมรับข้อเสนอสุดลำบากใจ เพื่อที่จะไปช่วยลูกสาวเพียงคนเดียวของเขากลับออกมาจากระบบสเต็ม ซึ่งความสนุกความน่าเศร้าแล้วก็ความน่าติดตามมันก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละครับ มันคือเรื่องราวของพ่อที่ต้องออกตามหาลูกให้เจอโดยที่มีความผิดบาปอยู่ในใจ และศัตรูมันก็เห็นว่าเรื่องเนี้ยเป็นจุดอ่อน มันก็เลยเอามาขยี้หนักซะเหลือเกิน ตอนเล่นครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกเจ็บปวดใจกับเรื่องราวแบบนี้มากๆเลย มันแสดงให้เห็นเลยว่าความรักของพ่อที่มีให้ลูกมันไม่ธรรมดาเลย จริงๆแล้วก็มีหลายเกมนะที่เขาชอบมีพล็อตพ่อตามหาลูกแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Silent Hill ภาคแรกหรือแม้แต่ Resident Evil Village แต่ในด้านความซาบซึ้งรวมไปถึงการเล่าเรื่องที่ทำให้เราผูกพันกับตัวละคร ผมว่าพล็อตแบบนี้ยังไง The Evil Within 2 ก็ยืนหนึ่ง คือไม่ใช่ว่า IE Village มันจะไม่สนุกนะ แต่ผมรู้สึกว่าการเล่าเรื่องระหว่างพ่อกับลูกในเกมนี้มันยังซึ้งไม่พอ และยิ่งใน The Evil Within 2 มันจบด้วยการที่มอยราจะต้องสละตัวเองเพื่อให้เซบาสเตียนและลูกสาวหนีไป ฉากเนี้ยทำเอาผมน้ำตาแทบร่วงเลย คิดดูกันแล้วกันว่าครอบครัวเนี้ยเขาไม่ได้เจอกันมานานแถมผิดใจกันอีก แต่บทส่งท้ายมันดันพรากพวกเขาออกจากกัน ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรเศร้า ถึงแม้จะรู้อยู่แล้วว่ามันก็ควรจะจบแบบนี้นั่นแหละ แต่ตอนได้เห็นมันก็รับความจริงไม่ได้อะสำหรับผมแล้วเนื้อเรื่องในภาคเนี้ยยังไงผมก็ให้เลย10เต็ม10เอาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสผมจะเอาเกมนี้มาพูดถึงให้ฟังอีกสักครั้งกันละกัน แต่ว่าเอาไว้ก่อน ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเล่ายังไงดี เกมที่ 5 Fatal Frame 2 ถ้าพูดถึงเกมเศร้าที่ทำให้ผมรู้สึกเศร้ามากที่สุด ยังไง Fatal Frame 2 ก็คืออันดับ1ตลอดกาลเสมอ คือจริงๆแล้ว Fatal Frame เนี่ยมันก็มีฉากเศร้าทุกภาคนั่นแหละ ทุกภาคมันจะต้องมีปมเกี่ยวกับการสูญเสียคนรักเข้ามาเกี่ยวข้อง เพียงแต่ว่าในภาค 2 ความผูกพันของตัวละครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่นแฟ้นกว่าภาคอื่นสักหน่อย เพราะว่าในภาคนี้เขาจะใช้พล็อตของเรื่องความผูกพันของฝาแฝด แถมเป็นฝาแฝดที่รักกันและดูผูกพันกันอย่างเหนียวแน่น การปูเรื่องราวมันก็เลยโคตรที่จะทำให้เราอินตามได้ง่ายๆเลย เขาจะปูเรื่องมาว่าตัวละครเอกอย่างมิโอเนี่ยเขาเคยมีปมในอดีต เพราะว่าในตอนเด็กเธอเป็นสาเหตุที่ทำให้คู่แฝดของเธอต้องพิการที่ขาไปตลอดชีวิต เธอก็เลยตั้งมั่นไว้เลยว่ายังไงเธอก็ต้องคอยดูแลคู่แฝดของเธอคนนี้ไปตลอดกาล แต่เรื่องราวก็ดันมาเล่นตลกที่ทำให้เธอทั้งสองต้องหลงเข้ามายังหมู่บ้านแห่งนี้ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ก็ต้องการคู่ฝาแฝดคู่ใหม่เพื่อที่จะนำมาใช้เส้นสังเวย และเป้าหมายนั้นก็คือมายุคู่แฝดของมิโอแล้วคุณคิดดูกันแล้วกันว่ามิโอะต้องมีความกล้าขนาดไหนอะเธอต้องมาเผชิญหน้ากับหมู่บ้านที่มันโคตรน่ากลัวเลย แถมยังมีวิญญาณร้ายเดินกันเพ่นพ่านเต็มไปหมด คือนี่แค่สาวน้อยธรรมดาคนหนึ่งเองนะเว้ย ผมว่าถ้าเกิดเป็นในโลกความจริงก็น่าจะเผ่นหนีกันไปละ แต่ว่าสำหรับในเกมเนี่ยจุดเศร้ามันจะแบ่งออกเป็นหลายส่วนเลย คือส่วนหนึ่งเหล่าวิญญาณร้ายเขาก็อยากจะปลดปล่อยตัวเองออกจากการโดนจองจำ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็แค่อยากจะทำให้พิธีกรรมนี้มันจบลง ส่วนทางตัวเอกอย่างมิโอะเธอก็แค่ต้องการอยากจะปกป้องฝาแฝดของตัวเองให้ได้เท่านั้น ซึ่งถ้าจะถามว่าเกมเนี้ยมันสยองไหม มันก็สยองเพราะมันเกมสยองขวัญ แต่ถ้าเกิดได้ฟังภูมิหลังก่อนที่มันจะกลายเป็นความสยอง ผมว่ามันก็น่าสงสารมากกว่า เอาจริงๆมันน่าเศร้านะ คือบางคนเขาไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยด้วยซ้ำแต่ต้องมารับชะตากรรมอะไรแบบนี้ และถ้าเกิดใครได้มีโอกาสเปิดเครื่องฟังหินวิญญาณเนี่ย คุณจะได้เข้าใจเลยว่าวิญญาณแต่ละดวงก่อนที่จะกลายมาเป็นแบบเนี้ยเขาต้องทรมานแค่ไหน บอกตรงๆเลยว่าสงสารครับไม่ได้ข้องเกี่ยวอะไรเลยแต่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้เนี่ยแต่สำหรับเรื่องความผูกพันของมิโอกับมายุยังไงเรื่องนี้ก็คือ the best เขาจะย้ำตลอดเลยว่ายังไงเราก็ต้องตามไปช่วยมายุให้ได้จนบางครั้งผมก็เผลออินน่ะประมาณว่าอะไรจะอยู่ข้างหน้ากูไม่สนแล้วยังไงก็ต้องช่วยให้ได้เท่านั้นแต่ตอนจบคนเขียนบทเหมือนเขาจะแกล้งคนเล่นยังไงก็ไม่รู้เพราะเขาเลือกที่จะให้มายุนั้นยอมเสียสละตนเองเพื่อปลดปล่อยหมู่บ้านแห่งนี้และสิ่งที่มันตลกร้ายมันคืออะไรรู้ไหมมันคือเขาให้คนลงมือเนี่ยคือตัวของมิโอเองคิดดูว่าคนเล่นเขาจะเจ็บปวดแค่ไหนคนที่เราต้องตามปกป้องอย่างสุดกำลังมาตลอดเกมแต่สุดท้ายแล้วคนคนนั้นก็ต้องมาจบชีวิตลงด้วยน้ำมือของเราและสุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นปมความเศร้าที่มิโอะรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้จนมันต้องกลายเป็นเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในภาค 3 ผมถึงได้บอกไงว่าใน Fatal Frame 2 เนี่ยคนเขียนบทมันใจร้ายชิบหายเลยเอาจริงๆผมไม่ชอบฉากจบนี่เลยเพราะมันทิ่มแทงใจผมซะเหลือเกินถึงฉากจบใน Alternate Ending มันจะไม่ได้ดีไปกว่ากันสักเท่าไหร่เพราะฉากจบนี้ก็คือตอนจบมิโอจะกลายเป็นคนตาบอดแต่อย่างน้อยๆมายุก็ยังรอดนะถึงจะเป็นชะตากรรมที่น่าเจ็บปวดแต่อย่างน้อยมันก็เจ็บปวดน้อยกว่า True Ending อยู่ดีถ้าเกิดใครไม่อยากเจ็บปวดกับฉากจบในเกมเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเล่นภาครีเมคในเครื่อง Wii อันนั้นคือ the best ending เลยรอดทั้งคู่แถมยังช่วยหมู่บ้านนี้ไว้ได้อีกน่าเสียดายที่ต้องยอมรับว่าฉากจบอันน่าเศร้ามันก็คือ True Ending เนี่ยแหละ ก็นั่นแหละครับ 5 เกมที่ทำให้ผมเสียน้ำตาลงได้ อาจจะไม่เชิงเสียน้ำตาแบบร้องไห้ฟูมฟายอะไรขนาดนั้น แต่อาการจุกอกแบบน้ำตาเล็ดพูดแทบไม่เป็นภาษาอันนี้คือเรื่องจริง และความจริงมันก็ยังมีอีกเยอะครับ เกมที่ทำให้ผมรู้สึกแบบเนี้ยแต่ว่ามันแค่ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกทั้งเกมเฉยๆ ยกตัวอย่างเช่น Dying Light ในภาคแรกนี้ก็ได้ ฉากที่เจดต้องยอมเสียสละยาต้านไวรัสให้เครนเนี่ยอันนี้คือเศร้ามาก และฉากเนี่ยมันคือฉากที่เครนจะต้องต่อสู้กับความคิดตัวเองในหัว โดยที่มีอดีตเก่าๆที่เป็นความเศร้ามาคอยตอกย้ำอันนี้คือโคตรเศร้าเลยหรืออย่างอีกเกม Devil May Cry 4 ฉากที่เนโรร้องไห้เป็นบ้าเป็นหลังเพราะว่าช่วยคิริเอะไว้ไม่ได้ ตอนที่ผมเล่นเกมนี้ใหม่ๆผมโคตรอินกับฉากนี้เลย แม้ว่าตอนจบมันจะ happy ending เหอะ แต่โดยรวมแล้วก็จะประมาณนั้นนั่นแหละครับ ส่วนมากแล้วสาเหตุความเศร้ามันก็จะมาจากการสูญเสียอะไรสักอย่างนี่แหละ โดยเฉพาะเมื่อการสูญเสียนี้มันเกิดขึ้นกับตัวละครที่เรารัก และถ้าเกิดใครสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมส่วนมากเกมที่ผมเอามาพูดถึงมันคือเกมสยองขวัญล่ะ ในส่วนนี้อธิบายง่ายๆเลย นั่นก็เป็นเพราะว่าดราม่ากับเกมสยองขวัญมันเป็นของคู่กัน จุดเริ่มต้นก่อนที่มันจะกลายเป็นเกมสยองขวัญ มันก็ต้องผ่านอะไรที่น่าเศร้าและก็น่าหดหู่มาก่อนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่เกมสยองขวัญมันจะทำให้เราเศร้าได้ง่ายกว่าเกมแนวอื่น และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีเกมที่เล่นแล้วเคยเสียน้ำตากันมาบ้างหรือเปล่า อย่าลืมมาแชร์ให้ฟังลงกันในคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน เป็นยังไงกันบ้างครับกับวิดีโอตัวนี้ มีเกมไหนที่ว่ามาเคยทำให้เพื่อนๆน้ำตาไหลกันมาบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบฉากเศร้ามากๆเลยนะ ก็รู้แหละว่าความเศร้ามันคือความรู้สึกด้านลบ สงสัยจะเสพติดความรู้สึกแบบนี้มากเกินไปหน่อย จากเรื่องที่มันควรจะเศร้าก็ดันกลายเป็นเรื่องที่ชอบไปได้ยังไงก็ไม่รู้ เอาไว้คลิปหน้าเนี่ยไม่เอาแล้วเรื่องที่มันเศร้าๆเนี่ยจะพยายามหาเรื่องดีๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านบวกมานำเสนอบ้างกันแล้วกันนะ ส่วนสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ